ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 82 ช่วงบางขุนเทียนเอกชัยบ้านแพ้ว ต่อเนื่องกันมาจากในตอนที่แล้วเลยนะครับ ซึ่งตอนก่อนหน้านี้เราได้ชมภาพความคืบหน้าในเฟส 2 ช่วงจากบ้านแพ้วมาจนถึงจุดตัดถนนเอกชัย ดังนั้นในวันนี้เราจะมาสำรวจกันต่อในโครงการเฟสที่ 1 จากบริเวณเอกชัยไปจนถึงจุดสิ้นสุดที่ทางแยกต่างระดับบางขุนเทียน ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อกับทางด่วนสายใหม่ของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย โดยโครงการในช่วงที่เราจะมาชมกันในวันนี้ก็อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงเช่นเดียวกับในเฟส 2 มีระยะทางประมาณ 10.5 กิโลเมตร มีมูลค่าการก่อสร้างอยู่ที่ 1,500 ล้านบาทนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดโครงการในเฟส 2 และเริ่มต้นเฟส 1 ที่เริ่มก่อสร้างมาก่อนถึง 2 ปี ซึ่งก็จะเห็นความแตกต่างในด้านความคืบหน้าเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมาได้ชัดเจนเลยนะครับ ที่จุดนี้จะเป็นที่ตั้งของด่านมหาชัย 1 ถ้านับตามเส้นทางขาเข้าก็จะเป็นด่านแรกจากทั้งหมด 2 ด่านของโครงการในช่วงนี้ โดยที่ด่านนี้จะเป็นทางขึ้นในฝั่งขาเข้า และเป็นทางลงในฝั่งขาออก ซึ่งก็มีการก่อสร้างทางลาดขึ้นลงทั้งสองฝั่งไปได้เยอะมากแล้วครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปในตอนที่แล้วเลยว่างานโยธาในช่วงบางขุนเทียนเอกชัยนี้ก็มีความคืบหน้าไปเยอะมาก ซึ่งส่วนใหญ่ก็เรียกได้ว่าแทบจะเสร็จสมบูรณ์กันแล้วเลยทีเดียว ดังนั้นในวันนี้เราก็จะมาชมกันไปแบบยาวๆ ซึ่งตรงจุดไหนที่ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ผมก็จะเร่งภาพวิดีโอให้เร็วขึ้น เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ข้างหน้านี้เราก็จะผ่านสะพานข้ามทางรถไฟ ซึ่งทางยกระดับด้านบนก็จะยกสูงขึ้นนิดนึงเพื่อให้อยู่ในระดับปลอดภัยสำหรับรถยนต์ที่วิ่งผ่านบนสะพานด้านล่าง ซึ่งถ้าใครที่ติดตามชมกันมาตั้งแต่ตอนที่แล้ว ก็อาจจะจำได้ว่าช่วงที่เราผ่านสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน ผมได้ยกตัวอย่างถึงสะพานข้ามทางรถไฟที่จุดนี้ไปด้วย เพราะว่าเดี๋ยวพอมอเตอร์เวย์ช่วงที่ข้ามเหนือสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนสร้างเสร็จ บรรยากาศเมื่อมองจากถนนด้านล่างก็จะเป็นประมาณตรงนี้เลย จะต่างกันก็ตรงที่รูปแบบคานทางยกระดับของสะพานตรงจุดนี้จะเป็นคานแบบปกติ แต่ช่วงที่ข้ามแม่น้ำจะเป็นคานยื่นสมดุลที่มีช่วงเสาห่างกันมากกว่า แล้วก็ใต้ท้องทางยกระดับจะแอ่นโค้งขึ้นไป เหมือนในภาพกราฟิกที่เราได้ชมกันไปในตอนที่แล้วนั่นเองนะครับ ข้างหน้าของเราตรงนี้ก็จะเป็นจุดขึ้นลงและด่านเก็บค่าผ่านทางอีกหนึ่งด่าน ก็คือด่านพันท้ายนรสิงห์ครับ ที่ด่านนี้จะเป็นทางลงในฝั่งขาเข้าและเป็นทางขึ้นในฝั่งขาออก ซึ่งก็เป็นช่วงสุดท้ายของโครงการในเฟสนี้เลยที่ยังไม่ได้มีการติดตั้งคานทางยกระดับ แต่ก็กำลังเร่งดำเนินการกันอย่างรวดเร็วแล้ว ส่วนเสาทางลาดขึ้นลงทั้งสองฝั่งก็ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ที่ข้างหน้าบนทางยกระดับตรงกลางก็จะเห็นว่ามีเครื่อง launcher ที่เป็นโครงเหล็กสีแดงๆกำลังไล่วางคานกล่อง box segment ไล่มาเรื่อยๆแล้ว อีกไม่นานก็คงจะปิดช่องโหว่ตรงนี้ได้ครบแล้วล่ะครับ ที่เห็นโครงสร้างแผ่กว้างๆอยู่ในชั้นตรงกลางระหว่างถนนด้านล่างกับทางยกระดับด้านบนตรงนี้ ก็จะเป็นจุดที่เขาออกแบบให้เป็นทั้งที่กลับรถแบบเกือกม้า แล้วก็ตัวด่านเก็บค่าผ่านทางอยู่ร่วมกันในจุดเดียวกันเลย ซึ่งเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาตามภาพจำลองที่ผมขึ้นให้ชมนี่เลยนะครับ ก็เป็นการออกแบบที่ดีเลยทีเดียว ซึ่งก็ดูเหมือนว่าด่านและทางขึ้นลงในลักษณะนี้เนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานใหม่สำหรับทางยกระดับสายใหม่ๆที่กำลังก่อสร้างในบ้านเราเลยครับ ที่หลาย ๆ จุดตลอดแนวโครงการเขาก็ได้มีการติดตั้งป้ายบอกทางไปทางขึ้นสู่ทางยกระดับของมอเตอร์เวย์ใหม่มาได้พักหนึ่งแล้ว แต่ในช่วงที่ยังไม่เปิดให้บริการก็มีการเอาสลันมาคลุมปิดป้ายไว้ชั่วคราวนะครับ ซึ่งป้ายของมอเตอร์เวย์สายนี้ก็ใช้สีน้ำเงินตามมาตรฐานของไทย ที่สื่อถึงทางหลวงพิเศษหรือทางพิเศษที่มีการเก็บค่าผ่านทาง ในขณะที่ป้ายถนนทั่วไปก็จะเป็นพื้นหลังสีเขียวที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองครับ ข้างหน้าของเราก็จะเป็นจุดสิ้นสุดของโครงการในช่วงบางขุนเทียนเอกชัยแล้วนะครับ ซึ่งที่ปลายทางตรงนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อกับทางยกระดับของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยบริเวณด่านบางขุนเทียน ในโครงการทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก ซึ่งเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จทั้งสองโครงการก็จะเชื่อมต่อกันเป็นผืนเดียวแบบไร้รอยต่อเลย โดยระหว่างกรมทางหลวงที่เป็นเจ้าของโครงการมอเตอร์เวย์ช่วงนี้ กับการทางพิเศษที่เป็นเจ้าของโครงการทางด่วนข้างหน้า เขาก็จะมีการบูรณาการการเก็บค่าผ่านทางร่วมกันในทั้งสองโครงการเลยด้วย ดังนั้นใครที่ต้องการเดินทางแบบยาวๆต่อเนื่อง ไม่ว่าจะวิ่งบนมอเตอร์เวย์ตามทางที่เราผ่านมา แล้วต่อทางด่วนเข้ากรุงเทพ หรือขึ้นทางด่วนจากฝั่งกรุงเทพออกมาต่อมอเตอร์เวย์ก็จะสามารถเดินทางผ่านข้างบนแบบรวดเดียว จ่ายค่าผ่านทางแค่ครั้งเดียวได้เลย ไม่ต้องมาผ่านด่านจ่ายซ้ำซ้อนหลายครั้ง ก็คือถ้าจ่ายด้วยเงินสดจะใช้วิธีรับบัตรที่ด่านขาขึ้น แล้วค่อยไปคืนบัตรเพื่อจ่ายเงินที่ด่านขาลง ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงที่ด่านไหนของโครงการไหนก็ตาม แล้วทั้ง2โครงการก็จะรองรับระบบจ่ายอัตโนมัติแบบ M-Flow ด้วย โดยค่าใช้บริการในการเดินทางผ่านโครงการมอเตอร์เวย์ของกรมทางหลวง ต่อเนื่องกันกับทางด่วนของการทางพิเศษเนี่ย ทางฝั่งหลังบ้านทั้ง2องค์กรเขาก็จะไปจัดแบ่งรายรับกันเอง เพื่อลดความยุ่งยากของผู้ใช้บริการครับ สำหรับแผนเปิดให้บริการของโครงการมอเตอร์เวย์สาย M82 ที่เราได้ชมกันมาทั้งหมดตั้งแต่ช่วงบ้านแพ้วผ่านเอกชัยมาจนถึงบางขุนเทียนนี้ ก็มีกำหนดจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบตลอดทั้งเส้นทางภายในปี 2568 ซึ่งถึงแม้ว่างานโยธาในช่วงเอกชัยบางขุนเทียนจะก่อสร้างไปจนเกือบเสร็จหมดแล้ว แต่ยังไงก็ยังคงต้องรอการติดตั้งงานระบบอยู่ดี อย่างไรก็ตามก็คาดว่างานระบบของช่วงนี้จะเริ่มทยอยติดตั้งได้ตั้งแต่ปลายปี 2566 นี้เป็นต้นไป แล้วก็จะดำเนินการไปต่อเนื่องกันจนครบทั้งหมดก่อนที่จะเปิดให้บริการต่อไปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วที่เราชมกันมาทั้งหมดนี้ก็ยังเป็นแค่ส่วนเดียวของโครงการเท่านั้น เพราะตามแผนแม่บทการพัฒนาทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองระยะ 20 ปี ช่วงระหว่างพ.ศ. 2560 ถึงพ.ศ. 2579 ของกรมทางหลวง โครงการมอเตอร์เวย์สายนี้จะมีเส้นทางเต็มๆ ตั้งแต่บางขุนเทียนไปจนถึงแยกวังมะนาว บรรจบกับถนนเพชรเกษมในอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนู่นเลยทีเดียว ซึ่งโครงการในช่วงที่เหลือก็ถูกกำหนดให้อยู่ในแผนที่จะดำเนินการในช่วงปี 2570 แต่เอาจริงๆจะเริ่มลงมือก่อสร้างได้เมื่อไหร่ แล้วจะเสร็จสมบูรณ์ในช่วงปีไหน ยังไงก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับ ชมจบแล้วหากว่าใครที่มีข้อเสนอแนะ หรือประเด็นอะไรที่อยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับโครงการมอเตอร์เวย์สายนี้ รวมทั้งรายการของเรา ก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้อย่างอิสระเช่นเคย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือถ้าใครถูกใจการนำเสนอของเราก็สามารถกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆ จากรายการของเราต่อไปได้เลยครับ
และที่เราได้ชมกันมาตลอด 2 ตอนต่อเนื่องนี้ก็คือความคืบหน้าล่าสุดณต้นเดือนเมษายนของโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 82 ช่วงบางขุนเทียนเอกชัยบ้านแพ้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งที่สำคัญเชื่อมต่อพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลและยกระดับศักยภาพของถนนพระรามที่ 2 ให้สมบูรณ์แบบที่สุดซึ่งเมื่อเปิดใช้งานจริงในอีก 2 ปีข้างหน้าโครงการนี้จะออกมาเป็นยังไงจะแก้ปัญหาได้ตรงตามที่คาดหวังไว้ไหมก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับและในคราวหน้าพวกเราจะไป on-site กันที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันต่อในรายการ BangkokOnSite ครับแล้วพบกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ